นี่เป็นช่วง การสนทนากันช่วงเช้าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะ พักกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพักเราอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ให้บทสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการขับเคลื่อนให้เกิดองค์กร รักโลกในอนาคตว่าจะเป็นจริงได้อย่างไรสักคนละนิดๆละกันนะคะเริ่มที่คุณเฉลิมก่อนนะคะ
ครับ ผมเชื่อว่า อันดับแรก ต้องมานั่งตกลงกันก่อน ว่า เป้าหมายคืออะไร แล้วก็หาผู้นำให้ได้ที่จะมาคอยควบคุมให้เราไปในทิศทางนั้นนะครับ ก็สิ่งที่ยากที่สุดที่ผมมอง ก็คือว่าเราต้องหาคนที่มีความตั้งใจมาทั้งตัวมีทั้งเวลา แล้วก็บางทีต้องสละทุนทรัพย์ด้วย นะครับ ในการเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าจะสำเร็จจริงๆแล้วนั้น ผมมองว่าเราต้องสร้างระบบให้ได้ ระบบที่ว่าเนี่ย จะเกิดจากการพูดคุยกัน ระบบหาได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั้น ถามว่าสิทธิประโยชน์คนที่เขาร่วมแล้วได้อะไร อันนี้ผมก็ฝากทาง ผู้นำประเทศนะครับ โดยอาจจะฝากเน้นน้ำอาจจะฝากไปทาง BOI นะครับ ถ้าคุณให้สิทธิประโยชน์ แล้วก็ต้องคำนวณว่าสิทธิประโยชน์ตรงนี้คุณต้องไป defend ว่า ถ้าคุณให้ตรงนี้ประเทศไทยจะได้อะไร อยากจะชวนคิดครับ ชวนคิดว่าอนาคตกำแพงภาษีเรื่องคาร์บอนมาแน่นอน วันนี้ประเทศไทยเรารู้ละใช้พลังงานจากฟอสซิลเท่าไหร่ green energy เท่าไหร่ เราอาจจะต้องทำกลยุทธ์ขึ้นมา Big Move คิดขึ้นมาว่าถ้าเราต้องการ Green Energy กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วจะให้สิทธิประโยชน์เอกชนอย่างไร แค่นี้ครับ แค่สิทธิประโยชน์เท่านั้นเอง ตั้ง strategy ถูกต้องกำหนดทางถูกต้อง ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะมา ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเชิญคุณบุภาค่ะ
จากประสบการณ์ในการทำเรื่องความยั่งยืนนะคะที่เราทำมาหลายปีเนี่ยเราก็มองว่า นอกจากผู้นำที่จะต้องถือธงนำไปละ ถามว่าพันธมิตรที่อยู่รอบข้างเราจะไปยังไงนะคะพันธมิตรเนี่ยมีทั้งผู้ประกอบการผู้พัฒนาแล้วก็ชุมชนนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำถนนเส้นทางเดียวกันนะคะแล้วก็เราจะต้องเดินจับมือกันแน่นๆไปด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีที่อย่างที่บอกว่าได้มาเจอท่านสุกิจนะคะมาเจอท่านเฉลิมแล้วก็ท่านวิทยากรทั้งออนไลน์หลายๆท่านนะคะตรงนี้ต้อง ขอบคุณมากๆเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นจุดประกายในการที่เราจะต้องทำอย่างที่อาจารย์ธนินนะคะได้บอกว่าเราอาจจะต้องมีคลับในเรื่องของการทำเรื่องนี้เพื่อที่จะมาคุยและเห็นภาพฝันเดียวกันแล้วก็เดินไปด้วยกันอันนี้สิ่งที่สำคัญคือการจับมือนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะปิดท้ายด้วย
ครับ
อาจารย์สุกิจค่ะ
<laughs> ก็เห็นด้วยกับ
เห็นตรงกันไหมคะ
เห็นตรงกันครับแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นภาวะผู้นำความร่วมมือแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ย นะครับ ผมจำได้น้องเกรตาทันเบิร์กที่เป็นชาวสวีเดนนะครับที่รณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าฟังทุกหน่วยงานเลยตั้งแต่ UN หรืออะไรเนี่ยพูดจาสวยหรูหมดเลย
อืม
ทั้งใน COP26 ในโลกแต่ไม่ค่อยมีใครทำอะไรเลยเราต้อง action เรื่องนี้เหมือนกับบ้านเรากำลังไฟไหม้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นวิกฤตนะครับถ้าเรามานั่งทำเหมือนกับ ไม่เดี๋ยวค่อยๆทำเป็นไปไม่ได้ทุกอย่างต้องทำเร็วนะครับนั่นอันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้อง action เรื่องนี้ให้เหมือนกับบ้านเรากำลังไฟไหม้เราจะทำยังไงนะครับอันที่สอง
อืม
ต้องทำบทบาทแต่ละคนเนี่ยในสิ่งที่ตัวมีนะครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยท่านมีพลังในด้าน policy ด้านอะไรอย่าลงมาทำ implement ครับท่านวาง policy ให้ชัดเจนนะครับหน่วยงานภาคธุรกิจภาคประชาสังคมเนี่ยเขาเป็นตัวเล่นที่ดีจะต้องหาวิธีสนับสนุนเขานะครับเชื่อมโยงเขาถ้ารัฐลงมาเป็นตัวเล่นอีกมันก็ไม่ใช่ แล้วภาคธุรกิจจะไปกำหนด policy ก็ไม่ได้ภาคประชาสังคมจะไป เย้ยวจะไปกำหนด policy ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำบทบาทให้ถูกต้องและที่สำคัญอย่าทำเองครับ เราทุกคนผมว่าทั้งที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราเป็นเอเลี่ยนนะครับเราเป็นเอเลี่ยนของคนในศตวรรษที่21ลูกหลานของเราที่เกิดตั้งแต่ปี 2000 มาเขาจะต้องอยู่กับโลกใบนี้
อืม
นะครับเราไม่เคยสร้างการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนเลยนะครับสิ่งที่เราจะทำใน EEC ถ้าจะให้ยั่งยืนเนี่ย เราต้องเริ่มพูดคุย เด็กที่เกิดตั้งแต่ปี 2000 ที่เป็นคนในศตวรรษที่ 21 จริงๆเป็น citizen จริงๆเนี่ยปัจจุบันเขาอยู่ในมหาวิทยาลัย นะครับแต่ปีนี้เขาน่าจะอายุประมาณสัก 22 คนเหล่านี้กำลังมาเป็นแผงเลย
ค่ะ
หวังว่าเราจะทำงานกับเด็กกลุ่มนี้ให้เขากำหนดชีวิตของเขาเองเสริมสร้างพลังให้เขานะครับแล้วการศึกษาน่าจะเป็นบทบาทสำคัญแล้วก็อาจารย์ธนินมักจะสอนผมเสมอว่า ใช้ปรัชญาเศรษฐพอเพียงนะครับเริ่มจากสิ่งที่เรามี เริ่มจากสิ่งที่เราเป็น EEC เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์มากมีชายทะเลสวยงาม
อืม อืม
มีป่ามีอะไรต่างๆเยอะแยะเราไม่เคยใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เลยกลับมาดูว่าเรามีอะไรเริ่มจากสิ่งที่เรามีเริ่มจากสิ่งที่เราเป็น
ครับ ใช่
แล้วเราสามารถทำดีกว่าสิงคโปร์ได้
อืม
ทำดีกว่าโกเทนเบิร์กที่สวีเดนได้ผมเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ใครในโลก
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นด้วยนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากคุณไพศาลนิดหนึ่งเผอิญท่านอาจารย์สุกิจพูดถึงพวกชายหาดพอดีผมมีกลุ่มคนร้อยล้าน ไม่ได้รวยร้อยล้านนะฮะมีร้อยล้านค้าเป็นกลุ่มแม่ค้าส้มตำซาเล้ง กลุ่มนี้เนี่ย เขาเก็บขยะแลกพื้นที่ยืนในสังคม คือเก็บขยะแลกพื้นที่ขายไม่ให้เทศกิจจับก็ไปทำ MOU กับเทศบาลเนินพระก็จะฝากคุณไพศาลว่ากลุ่มนี้เก็บขยะพลาสติกแล้วก็มากองไว้เหมือนเดิมอยากให้คุณไพศาลช่วยเอาพลาสติกกลุ่มนี้จากโอเชียนจากทะเลต่างๆซึ่งมันไปกระทบเรื่องอาหารการกินของเราเนี่ยเอาไป
ค่ะ
แปรรูปทำประโยชน์แล้วอาจจะมีรายได้กลับมาให้กับกลุ่มนี้นะครับส่วนในเรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ยผมจับประเด็นได้สัก จับประเด็นได้3คน
ค่ะ
3รู้สู่3 พัฒ
ประโยชน์แล้วอาจจะมีรายได้กลับมาให้กับ
3คนก็คือเราจะขับเคลื่อนกลไกลักษณะนี้เราต้องมี1นะฮะคนรู้ต้องมีแน่ๆ2คนแสดงอันนี้หายาก3คนสนับสนุนเรามีเต็มเลย
นะครับส่วน ในเรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ย จับ
แต่วันนี้เรากำลังขับเคลื่อนว่าเฮ้ยเราจะขึ้นมาเป็นตัวแสดงได้อย่างไร3รู้คือรู้ตนเองรู้ตนรู้คนรู้งานรู้ตนเองเก่งอะไรทำอันนั้น รู้คนก็คือรู้จากเพื่อนเพื่อนเก่งเหมือนกันทำเหมือนกันจะได้ไม่ทะเลาะกันมันจะเกิดงานโดยอัตโนมัติส่วน3พัฒนะครับเริ่มจากการพัฒนาคน
ค่ะ
นะฮะสำคัญมากนะฮะที่อาจารย์วิสาขาบอกแล้ว2คือพัฒนากลุ่มองค์กรและเครือข่ายที่ ท่านผู้ช่วยผู้ผาพูดนะครับอันที่3คือพัฒนานวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ เพื่อไปตอบโจทย์คนศตวรรษใหม่ๆซึ่งเราเนี่ยล้าหลังละไม่ทันละนะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้จะเห็นภาพนะฮะว่า3คน3รู้สู่3พัฒมันเป็นกระบวนการที่เกิดการพัฒนาที่มาจาก เขาเป็นอยู่แล้ว
อืม
เราแค่เติมเต็มนวัตกรรมก็คือในเศรษฐกิจพอเพียงเราก็จะสอนคำว่าใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมบวกภูมิปัญญาสมัยใหม่เท่ากับนวัตกรรมชุมชนอันนี้เองฮะที่บอกเลยว่าศาสตร์พระราชาเป็นศาสตร์แห่งความยั่งยืนที่เราใช้ลงปฏิบัติชุมชนและสำเร็จนะครับส่วนสุดท้ายคุณเฉลิม มีอะไรปิดเป็นคำคมๆหน่อยไหมฮะ
ครับ คือต้องขอเรียนว่าในส่วนของผมเนี่ยอยู่ในสภาอุตสาหกรรมแล้วก็มีการคุยเรื่อง
ค่ะ
BCG เยอะมาก ตั้งแต่ที่ท่านนายกพูดละ ผมกลับได้ไปนั่งคุยกันอยากจะขออนุญาตเล่าว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีจากมุมมองหลายเวทีแล้วครับแล้วก็นอกรอบที่คุยกันเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่จะช่วยได้คนแรกเนี่ยครับตอนนี้ก็คือคนประกาศนโยบาย
อืม
รู้ไหมครับใครประกาศนโยบาย BCG ประเทศไทย ท่านนายกครับ ก็ต้องเรียนท่านนายกว่าท่านนายกประกาศไปแล้ว
ค่ะ
ผมก็อยากจะเห็นครับท่านนายกอาจจะต้องมี KPI ประเทศไทย
อืม
ที่โชว์แสดงทุกเดือน เพราะท่านก็มีท่านรัฐมนตรีอยู่ภายใต้สังกัดท่านต้องทำนี้ชัดๆถ้าท่านชัดตรงนี้เสร็จปุ๊บท่านมี BCG ระดับจังหวัด ก็อาจจะต้องทำ BCG จังหวัดที่เห็นชัดๆซึ่งทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
วันนี้ผมเชื่อว่าข้อมูลที่ได้มาอาจจะยังไม่เห็นภาพ BCG เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อศักยภาพครับถ้าเรามีแผนงานชัดๆแล้วเราก็มีผู้นำที่ชัดเจนมีตัวเลขแล้วก็ตั้งเป้าร่วมกัน องค์ความรู้ทุกคนจะเริ่มเข้ามาครับเมื่อเรามีปัญหาที่จะถกแถลงคุยกันหลังจากนั้นทีมงานจะเข้ามาแล้วเราก็จะช่วยกันแต่ถ้าท่านยังไม่มีที่เขาเรียกว่า ในส่วนของ indicator ที่ชัดๆว่าประเทศไทยตอนนี้อยู่สถานการณ์ที่เท่าไหร่ ของประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่าเรานั่งคุยกันเนี่ยเราก็ยังจะมองว่าเอาเราจะทำยังไงดีแล้วใครจะเป็นคนเริ่มจะเริ่มจากอะไรใครจะมีส่วนร่วมตอนนี้ไม่ชัดครับ
ค่ะ
ผมเห็นแบบนี้นะผมก็เชื่อว่าต้องกลับมาที่ท่านนายกครับให้ท่านนายกผลักดันแรงๆกว่านี้อีกครับครับ
มีมติไปยังครับเนี่ย
เป็นสื่อกลางผ่านไปถึงท่านนายกเลยนะคะเอาละค่ะก็นี้เป็นเรื่องของช่วงเช้านะคะที่เราพูดคุยโอ้โหสนุกมากมายเลยทีเดียวได้คำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมไปถึงแนวทางในการพัฒนาเราจะได้มีโมเดลใหม่ๆ BCG ที่เราจะได้รู้พัฒนาต่อไปในอนาคตลูกหลานของเราจะได้อยู่กันอย่างยั่งยืนนะคะ